สี่ชุดถูกไหมเราเรียกเกมนี้ว่าเกมยี่สิบสี่ ดูนะเราเรียกเกมนี้ว่าเกมยี่สิบสี่เกมยี่สิบสี่คืออะไรเกมยี่สิบสี่เราจะนำเลขสี่ชุดมาทำยังไงก็ได้บวกลบคูณหารแล้วให้ได้ผลลัพธ์ยี่สิบสี่ โดยเราจะใช้ตัวเลขได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเข้าใจไหมเช่นนักเรียนจะบอกว่าอะไรเอาสี่บวกหกอ่าได้อะไรได้สิบใช่ไหมสิบบวกอะไรบวกแปดได้สิบแปด สิบแปดบวก หกอ่าได้ยี่สิบสี่อะไรก็ว่าไปซึ่งเราจะใช้เลขทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวจะเป็นการบวกหรือเป็นการลบก็ได้หรือคูณก็ได้หารก็ได้ซึ่งให้มีผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบสี่ทุกคนเข้าใจนะเอาทุกคนเตรียมกระดาษขึ้นมาถ้าใครได้ให้ยกมือ เลขจะปรากฏทั้งหมดเลขสี่ชุดพร้อมนะ พร้อมหรือยังเอากระดาษทดขึ้นมาก่อนที่เราจะเข้าการเรียนการสอนเราจะทดสอบด้วยเกมยี่สิบสี่พร้อมนะข้อที่หนึ่ง ดูนะ อ่ะหนึ่งนาที ถ้ามีใครได้ก่อนยกมือเลยนะ ตอนนี้เรามีเลขอยู่ทั้งหมดมีสิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบสอง นักเรียนอาจจะเอามาบวกกันก่อนได้เอามาลบกันก่อนเอาไปคูณได้หมดนะขอผลลัพธ์ยี่สิบสี่ อ่ะมีคนได้
สองบวกสิบครับ
อ่ะสิบสองบวกสิบ ดูนะสิบสองบวกสิบได้เท่ากับ ยี่สิบสองนะแล้วทำไงต่อ
ผิดครับผิดครับ
อ่าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มีมีใครได้บ้าง อ่ามีคนนี้ได้อ่าเรามาดูเราดูนะ สิบบวกสิบเอ็ดได้
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
นักเรียนต้องใช้ตัวเลขทั้งหมดสี่ตัวนะใช้ให้หมดนะ ถ้าเราใช้ตัวเดียวได้ไหม ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลย ถ้าเราคิดง่ายๆอ่ะนักเรียนดูข้อนี้นะ
ไม่ทำอะไร
ทำยังไงได้ยี่สิบสี่เอาสิบสองบวกสิบสองได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ เอาสิบเอ็ดลบสิบได้เท่าไหร่ หนึ่ง ยี่สิบสี่คูณหนึ่งได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ได้มายี่สิบสี่ ใช่
อะไรอ่ะ
เข้าใจหรือยังทำประมาณนี้ไม่ใช่เอามาบวกอย่างเดียวเข้าใจไหมเห็นไหมคุณเอาสิบสองบวกสิบสองได้ยี่สิบสี่ตั้งเอาไว้คือใช้สิบสองหมดแล้วและจับสิบเอ็ดลบอะไรลบสิบ ได้หนึ่งก็เอายี่สิบสี่คูณหนึ่งได้ยี่สิบสี่ โอเคนะ เอาไปต่อ
อ๋อ อันนี้ง่าย
สองห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะสตาร์ทเริ่ม
ต้องได้สองห้าเจ็ดเจ็ดเหรอ เจ็ดห้าเจ็ดห้าสามห้า สี่สิบห้าบวกห้าห้าสิบ สี่สิบห้าบวก
สอง ห้าเจ็ด
อืมห้า
เจ็ด ถ้าไม่ได้ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบสามหรือยี่สิบห้าก็ได้
ห้า ทำมันไม่ได้คิดถึง นะ
เจ็ดบวกเจ็ด ได้สิบสี่ สองคูณห้าได้ สิบแล้วก็บวกกันได้ยี่สิบอ่าถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยข้อที่หนึ่ง เห็นไหมมีคนคิดได้แล้วก็คือเอาเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ถูกต้องสองคูณห้าได้สิบกับสิบสี่บวกสิบเท่ากับยี่สิบสี่เราคิดได้แบบนี้หรือเปล่าหรือว่าต่าง หรือว่าแบบนี้ ต่างอ่ะมาดูเพื่อนคิดต่างนะเราคิดยังไง เพื่อนเราสองคูณห้านะได้เท่าไหร่ สิบนะ อ่าสิบบวกเจ็ดได้เท่าไหร่สิบเจ็ด เอาสิบเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ถูกไหมถูกต้องมาปรบมือให้เพื่อนหน่อยก็ถูกต้องเห็นไหมสองคนนี้คิดคนละวิธีกันแต่ได้คำตอบเท่ากันอีกข้อหนึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหา มาดูอีกหนึ่งข้อ
อ๋อมันก็ไม่รู้นี่ ต้องเรียนถึงจะรู้มันต้องไม่มีสมาธิ ต้องไม่คิดถึงสักวันหนึ่งข้อนี้
อ่ะ ห้าแปดแปดสิบสาม ห้าแปดแปดสิบสาม
โอ้คุณได้เคยได้ทำแล้วคุณคุณ นะ ห้าสอง ถ้ารู้ไม่มีเลย ให้ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหม ห้า
เหลืออีกที่สิบสองวินาทียี่สิบเอ็ด
แปดคูณสิบสาม อืม
อ่ะมีคนยกมือแล้วพิมวรี สิบสามบวกห้าดูนะสิบสามบวกห้า ได้ สิบแปด
เอาไม่ได้
แปดบวกแปดได้เท่าไหร่
ยี่สิบหก ยี่สิบหก
สิบหกบวกกันได้เท่าไหร่ ยังเป็นสามสิบสี่ใช่ไหม
เอาเนี่ย
ไม่ใช่ยี่สิบสี่อ่ะ รัชนนท์ แปดบวกแปด
เย้สิบหก
แปดบวกแปดได้เท่าไหร่เรียน สิบหก สิบสามลบอะไรห้าได้ แปดใช่ไหม สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่อ่ะถูกต้องตบมือเพื่อนหน่อย เห็นไหมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่เรามา กระตุ้นความคิดสมองกันนิดนึงอ่ะทีนี้เรามาสู่เนื้อหาของเราซึ่งครูพูดไว้แล้วว่าวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของรูปเรขาคณิตสามสองมิติก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและ
แต่แต่กูต้องทำเดี๋ยวกูจะรู้ ไม่เกลียดมาก เกลียดมาก
อะไรสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีสองชนิดก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะเรามาดูกันเดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมกัน อ่ะตั้งใจดูนะ
ผ้า ตอนที่หนึ่ง
เกลียดมาก
รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนที่หนึ่ง สวัสดีจ้ะปุ๊กดีขึ้นหรือยัง เห็นเธอหยุดเรียนไปเมื่อวาน เป็นหวัดนิดหน่อย แต่ดีขึ้นแล้วจ้ะ แล้วเมื่อวานนี้วิชาคณิตศาสตร์คุณครูสอนเรื่องอะไรไปเหรอจ๊ะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจ้ะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวพิมพ์อธิบายให้ปุ๊กฟังนะ ขอบใจจ้ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะว่ามีมุมใดเป็นมุมฉากบ้าง เราก็เอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะจ๊ะ พับอีกหนึ่งครั้งให้รอยพับเดิมเท่ากันสนิท มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเป็นมุมฉากจ้า พอเราจะวัดมุมฉากก็แค่เอากระดาษอันนี้ไปทาบที่มุม ถ้าทาบแล้วมุมพอดีกับกระดาษ เราก็ว่า อย่างรูปนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า
สิบนาทียังเฮ้ย เออสิบนาทียัง
เราก็เอากระดาษมุมฉากทาบไปที่มุมแบบนี้ เอากระดาษมุมฉากทาบจนครบทั้งสี่มุม ถ้ากระดาษทาบสนิทพอดีกับมุม ก็แสดงว่ามุมนี้เป็นมุมฉาก เห็นไหมจ๊ะว่าทาบพอดีทุกมุมเลย เพราะฉะนั้นเราเรียกรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วถ้ารูปนี้เราอยากรู้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า เราก็ทำแบบเดียวกันอีก ถ้ากระดาษมุมฉากทาบสนิททุกมุม แสดงว่าทุกมุมเป็นมุมฉาก เพราะ
อ่ะนักเรียนดูจากคลิปนักเรียนเห็นหรือยังว่าการตรวจสอบว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าเราจะมีกระดาษขึ้นมาหนึ่งชิ้นถูกไหมแล้วก็อะไร มาทับที่มุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่ทั้งหมดกี่มุมสี่มุม ถ้าทั้งสี่มุมเป็นมุมฉากก็จะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษนักเรียนคนละหนึ่งแผ่นให้นักเรียนพับกระดาษตามอะไร
มากัน
ตามในคลิปโอเคนะอ่ะ ข้างหน้านับเลยแล้วก็ส่งต่ออ่ะทุกคนดูนะ
โอ้มันนี้
ว่าเขาจะพับแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราจะเอากระดาษเนี่ยไปตรวจสอบว่า ในแต่ละรูปของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า อ่ะแจกกระดาษไปเลย แจกเร็วๆหน่อยนักเรียนเร็วๆเราไม่ได้มีเวลาศึกษากันนะ อ่ะดูนะ ทุกคนดูนะ เมื่อได้กระดาษแล้วเรามาดูว่าพับยังไงเมื่อเรียนพับออกมานักเรียนจะได้กระดาษออกมาหนึ่งชิ้นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจสอบจากในหนังสือเพราะว่าในหนังสือเราจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่เรามาดูว่าแต่ละชนิดของเราเป็นมุมฉากหรือเปล่ารูปที่หนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าดูนะ เราต้องเอามาทับทั้งเท่าไหร่เรียนทั้งสี่มุม อ่ะครูจะเปิดต่อเดี๋ยวให้เราดูวิธีการพับ
รูปนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันจ้า ทีนี้ปุ๊บเรามาช่วยกันแยกรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นสองกลุ่มนะจ๊ะ คือรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและกลุ่มที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มาดูเฉลยกันจ้าปุ๊ก จากที่ปุ๊กดูแล้วปุ๊กว่าเป็นรูปที่หนึ่ง
นักเรียนดูเห็นไหมว่าเขาจะมีรูปให้เราทั้งหมดกี่รูป หกรูป เดี๋ยวเขาจะมาเฉลยว่าแต่ละรูปเป็นมุมฉากหรือเปล่าแต่เราต้องมาพับกระดาษของเราก่อนอ่ะทุกคนหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเรียนจะพับยังไงก็ได้หนึ่งครั้ง พับยังไงก็ได้ให้หนึ่งครั้งให้เป็นแบบนี้อ่ะพับเลย จะพับแนวตั้งหรือพับแนวนอนก็ได้หนึ่งครั้งอ่ะทุกคนพับทุกคนจะได้พับของตัวเองแล้วเราจะมีกระดาษหนึ่งชิ้นเป็นของตัวเอง อ่ะพอพับเสร็จนักเรียนรูด ให้มันสนิท ให้มันเป็นแบบนี้ เข้าใจนะอ่ะทุกคนหยิบของตัวเองขึ้นมา อ่ะหยิบขึ้นมาเสร็จ แล้วตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้ทุกคนเลย ตั้งขึ้นนะเอาด้านที่เราพับตั้งขึ้นเอา ด้านที่เราพับตั้งขึ้น ทุกคนเห็นนะ อ่ะอีกขั้นหนึ่ง เป็นขั้นสำคัญก็คือให้เรียนพับอีกครั้งหนึ่ง ดู จากเท่านี้ใช่ไหมเราก็พับอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บพับเลยพับให้มันพับสนิทพอดีเห็นไหมของครูแบบนี้ใช่ไหมครูก็พับให้ขึ้นมาแบบนี้ ปุ๊บมันก็จะได้มุมอะไร หนึ่งมุมที่เป็นมุมฉาก ได้ไหม เอาพับเลยนะวุฒพับพับ พับแบบนี้ไงนี่ก็ได้มุมฉากแล้ว
ผู้คิดให้หน่อย
หรือจะพับแบบนี้ก็ได้ หรือจะพับแบบนี้ก็ได้ อ่ะถ้าจะพับแบบนี้เอาลองพับแบบนี้ดูอันนี้ง่ายกว่าอ่ะ รีดออกมาอันนี้ได้แล้วมุมฉากอ่ะแบบนี้ใช่ไหมนักเรียนครูก็พับเห็นไหมปุ๊บก็จะได้มุมอะไรมุมฉากเนี่ยมุมนี้แทนด้วยมุมอะไรมุมฉาก ใครได้แบบนี้เราบ้างชูขึ้นชูมือขึ้น เอาเร็วชู ชูของตัวเองขึ้นมา
ที่สามและรูปที่หกเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วจ้ะบุ๊กเรามา
เอาดูใหม่ดูใหม่ทุกคนหยิบกระดาษตัวเองขึ้นมาแล้วพับตามครู เอาขึ้นมาแบบนี้เอาขึ้นมาแบบนี้ พับไปแล้วก็ไม่เป็นไรพับใหม่ เอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วพับแบบนี้
ดูเด็ก
อืม พับเลยแล้วก็รีดด้านล่าง พับให้มันขึ้นมาสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็รีดด้านล่างให้มาอะไรให้มันเป็นจีบ ให้มันแน่น เสร็จหรือยัง พับแค่นี้เอาพับแค่นี้ก่อนอันดับที่หนึ่ง อ่าแล้วก็เออถูกต้อง กดให้แน่นไปเลยให้รีบไปเลย ได้หรือยัง แล้วอีกชูขึ้นชูขึ้นเหมือนครูแล้วก็รีดด้านล่างให้แน่น อ่ะทุกคนได้ ได้แล้วชูขึ้นชูขึ้น แล้วทำไมไม่รีดด้านล่างให้แน่นล่ะ
ไอ้เฟิร์สทำไม่เป็น ดูดิ
การรีดด้านล่างให้แน่นเนี่ยครูทำให้ดูอยู่ทำไมไม่ดู
มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อันนี้มันหนัก
แล้วก็ถือแบบนี้ถือแบบนี้
มันเยอะ นี่กูบอกเลยเอาอันนี้ ไม่เยอะ
เสร็จใช่ไหม เสร็จใช่ไหม เอาเอาลง เอาลงเอาลงแล้วก็แค่พับแบบนี้เลย พับครึ่ง พับครึ่งให้ส่วนที่เราพับเนี่ยตั้งแบบนี้นะทุกคนดูนะตั้งแบบนี้นะ ปุ๊บแบบนี้ ถูกต้องพับแบบนั้นแหละ แล้วก็รีด อ่ะทุกคนก็จะได้มุมหนึ่งมุมที่เป็นมุมฉากเอาชู อ่ะถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องมุมฉากคือมุมไหนมุมนี้ เอาหยิบมุมฉากเอาชูมุมฉากขึ้นมาขึ้นข้างบน อ่ะโอเคทุกคนได้มุมฉากถูกต้องอ่ะวิธีการวัดเราวัดยังไงอ่ะนักเรียนดู เราวัดยังไงทุกคนดูนะคุณจะดูภาพจากอันนี้เลยนะ อ่ะทุกคนมองที่จอเมื่อเรียนได้มุมฉากเสร็จ เป็นมุมฉากไหม เป็น เป็นไหม เป็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นเป็นไหม เป็น เป็นไหมเป็นแสดงว่ารูปที่หนึ่งเป็นหรือไม่เป็น เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะรูปที่สอง ง่ายๆเลยมุมนี้เราเอาแทรกเข้าไปในมุมเลยไหมเป็นไหม เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นเพราะฉะนั้นถ้ามีมุมใดมุมหนึ่งไม่เป็นจะตอบว่ารูปที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ไหม ไม่ได้ รูปที่สาม เป็นไหม เป็น เป็นหมดเลยแสดงว่ารูปที่สามเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไหม เป็นหรือไม่เป็น อ่ะดูรูปที่ห้า เป็นหรือไม่เป็น อันนี้เป็นแต่มุมนี้เป็นไหม ไม่เป็นเพราะฉะนั้นรูปที่ห้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไหม ไม่ เพราะฉะนั้นในการตรวจสอบว่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่เป็นเราต้องวัดด้วยเอากระดาษชิ้นนี้ไปทาบทั้งหมดกี่มุมสี่มุม ซึ่งทุกมุมต้องเป็นมุมฉากอ่ะเดี๋ยวครูจะวาดรูปแล้วให้ทำดู
เราจะทาหน้านะน้องคนที่เอง ที่สิบล้าน มันจะมา
อ่ะใครออกอาสามาคนหนึ่ง
โอ้
เร็วหนึ่งคน อ่ะนักเรียนดูเพื่อนเอาทาบมุม A ทาบลงไปที่มุม A ทาบยังไง เป็นไหม เป็นเห็นไหม แสดงว่ามุม A เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่เราต้องตรวจสอบกี่มุมสี่มุมอ่ะมามุม B อ่ะทาบขึ้นไปให้ตรงให้พอดีเป็นหรือไม่เป็นเป็นดูนะต่อไปมุม C
เป็นค่ะ
เป็นแล้วก็มุม B เป็นแสดงว่าสรุปได้ไหมว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสรุปได้เลยว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะโอเคถูกต้องนั่งลงเดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งออกมา ดูนะ อ่ะมาเร็ว ผู้หญิงหนึ่งคนสี่เหลี่ยมกขอคงอ
ทำทำแบบนี้
อ่ะเร็วหนึ่งคนลุกขึ้น
อื
เอาเร็วหนึ่งคนขออาสาสมัครหนึ่งคน
ม ทำไหม ไม่มีรูป
อ่ะมาดูว่า เป็นหรือไม่เป็นจริงๆนักเรียนตอบได้แล้วว่าเป็นหรือไม่เป็น อาจจะไม่เป็นใช่ไหมที่ดูจากภาพแต่ลองมาตรวจสอบดูอ่ะ ทาบไปเลยเวลาทาบทาบไปเลย
คุณ
เห็นไหมเป็นไหม ไม่เป็นตั้งแต่มุมงองูแล้วอ่ะถ้าคอควายใหม่
ไม่ต้องพูด
ถ้ายังไงคอควายแบบนี้เป็นหรือไม่เป็น ก็ไม่เป็นอีกอ่ะกอไก่ลองทาบกอไก่ดู เป็นไหม ก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้นรูปนี้เป็นไหมไม่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะถูกต้องไปนั่งอ่ะสรุปนักเรียนดูจากภาพรูปที่หนึ่งเป็นหรือไม่เป็น เป็นรูปที่สอง ไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สาม เป็นรูปที่สี่ ไม่เป็นรูปที่ห้า ไม่เป็นรูปที่หก เป็นอ่ะเรามาดูว่าถูกต้องหรือเปล่า
กระดาษมุมฉากตรวจสอบกันอีกทีดีกว่าจ้า รูปที่หนึ่งมีมุมฉากครบสี่มุม
เป็นไหมเมื่อกี้เราตอบ
จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
เป็นใช่ไหม อ่ะดูเห็นไหมเขาเฉลยแล้ว
รูปที่สองไม่มีมุมฉากเลยจึงไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
ไม่เป็นเห็นไหมเนี่ยเขาทำเหมือนเราเลย
รูปที่สามมีมุมฉากครบสี่มุมจึงเป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่สี่ไม่มีมุมฉากเลย จึงไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่ห้ามีมุมเพียงสองมุม อีกสองมุมไม่ใช่มุมฉาก จึงไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่หกมีมุมฉากครบสี่มุม จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรามาเล่นเกมกันดีกว่านะ
อ่ะลองดู
เกมนี้เราใช้แผ่นไม้กระดานแปะตะปูและยางรัด พิมพ์ว่าเราจะใช้ยางรัดสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บนกระดานตะปูได้ทั้งหมดกี่รูป ขอคิดดูก่อนนะ เพื่อนๆ คิดดูด้วยกันนะคะ คิดได้ทั้งหมดสี่รูปจ้ะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หก รูปที่เจ็ด รูปที่แปด รูปที่เก้า และ รูปที่สิบ ก็ได้สิบรูปเหมือนกันจ้ะ
อ่ะได้สิบรูปทีนี้สำหรับของเราเรามาดูต่อ
พิมพ์ช่วยสรุปด้วย
อ่ะสรุปนักเรียนการที่สี่เหลี่ยมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสมบัติเบื้องต้นก็คือหนึ่งมุมทุกมุมต้องเป็นมุมฉากคือตอนนี้เรามีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นในการตรวจสอบว่าแต่ละมุมเป็นมุมฉากใช่ไหมอ่ะทุกคนเปิดหนังสือไปที่เรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหน้าที่เท่าไหร่แล้ว อ่ะเดี๋ยวครูให้นักเรียนตรวจสอบโดยการใช้อุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละว่า รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรมุมฉาก อ่ะนักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนักเรียนเห็นรูปทั้งหมดกี่รูป หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเราจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดแปดรูปใช่ไหม ทีนี้สิ่งที่เขาให้เราตอบก็คือเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่วัดมุมทุกมุมเช่นข้อที่หนึ่ง นักเรียนต้องดูว่าแต่ละข้อแต่ละรูปอ่ะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่มุม บางรูปมีมุมฉากกี่มุมนักเรียนมุมเดียวบางรูปมีกี่มุมสองมุมบางรูปมีสามมุมแต่รูปใดก็ตามที่มีสี่มุมจะถูกเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเข้าใจไหมเหมือนข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกมุมไหมไม่แต่นักเรียนต้องวัดโดยการใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่เข้าใจนะให้นักเรียนทำแบบฝึกหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอ่ะลงมือทำได้เลยเดี๋ยวคุณเดินดูโดยการใช้อุปกรณ์ของเราที่มีอยู่ โดยเขาให้แบ่งเป็นอะไรสามกลุ่มนะก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่มีมุมฉากหนึ่งมุมคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉากสองมุมและรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉากกี่มุม สี่มุม